สวัสดีค่ะ วันนี้ผมช่อง MEW GRACE SHOW นะคะ จากตอนที่เราถ่ายวิดีโอนะคะ กลายเป็นถ่าย อันนี้เป็นครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายที่เราจะทำนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปทอดแต่พ่อเป็นคนตั้งกล้องนะคะ
ใช่ สลับกันไปนะคะครอบครัวเรา
ทำอะไรเกี๊ยวทอดกับเกี๊ยวน้ำอ่ะ
ใช่
นี่เกี๊ยวน้ำ
นี่เดี๋ยวหนูใส่นี่กันนะ
อืม
ใส่ลงไปพอไม่ต้องกินเยอะเปลือง
อืม
เรียนนี้มันขาดเป็นไรล่ะ
นี่นะคะทำไปเลยนะคะ รับรองนะคะ
โรตีมาตะบะชัดๆ
อร่อย
หอม กินกินอร่อย อูมามิ
อืม
ว้ายไส้แตก
ใช่แต่
ได้กินไหมวันเนี้ย
ได้กินค่ะ
ไม่ใช่
นี่นะคะหมูของเราเป็นหมูชั้นดีนะคะหมูหมักค่ะ
เกี๊ยวน้ำเกี๊ยวน้ำใช่ไหมน้ำซุปทำจากน้ำก๊อกไง
ใช่ค่ะน้ำก๊อกนะคะ
อืม
กินมันคนละเผ็ด
ทำจากน้ำซุปสิ
ใช่ บ้านเรานี่เน้นของกินนะคะช่วงนี้กักตัวไม่มีอะไรทำนะคะ
เฮ้ย คำ แผ่นสุดท้ายหนูจะเอาเป็นโรตีมาตะบะเลยนะคะ
แรกๆก็ดูเหมือนช่วยคุณหมอช่วยพยาบาลไม่ให้งานเยอะแต่ช่วงนี้รู้สึกหิวกันหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ เหมือนจะแบก
ใจร้ายเหมือนในลอก
แบบ เหมือนจะเพิ่มภาระให้คุณหมอค่ะนะคะ
ใจร้ายเหมือนในคอน ใจร้ายเหมือนในคอนหลังค่ะ
โควิดไม่มีแต่เบาหวานจะมา
เยี่ยม
กินกันนะ
นี่ยังไม่หมดนะคะในตู้เย็นยังมีอีกนะคะทุกคน
เดี๋ยวค่อยๆส่งมา
ตอนกักตัวทุกคนกินอะไรกันบ้างคะสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาใต้ล่างนี้บอกพวกเราได้นะคะ
ใครที่อยากทำเหมือนเราคอมเมนต์มาใต้ล่างแล้วก็
ลอกเลียนแบบไปได้เลยนะคะ
ใช่ลอกเลียนแบบได้นะ
คุณพ่อคะคุณพ่อบอกเลยค่ะหมูผสมด้วยอะไรบ้างคะ
หมูเหรอ เป็นสูตรเคล็ดลับของ
ค่ะ
อาม่านะลูก
อาม่า
บอกที่ไหนไม่ได้นะ
ค่ะบอกไม่ได้จริงๆนะคะแค่ใส่รสดีแล้วก็ใส่พริกไทย
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองนะคะบอกไม่ได้นะคะทุกคนเราบอกไม่ได้
นะ ไม่ได้ไม่ได้
บอกไม่ได้จริงๆใช่ค่ะบอกไม่ได้ค่ะอย่าไปบอกใครนะ
อย่าลืมไข่นะไข่เป็นลูกหนึ่ง
อย่าบอกใครเด็ดขาดนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เป็นสูตรเคล็ดลับนะคะของตระกูลเรา ไม่ได้นะทุกคน
ไม่ได้ที่สำคัญนะ
ค่ะ เป็นที่สำคัญเลยนะคะไข่อย่าลืมนะคะไข่
อย่าลืมใส่ไข่ไปลูกนะ
ค่ะ
มันจะได้เนียนเหนียวหนุบหนับอร่อยกรุบกรับกรุบกรับ
ตอนนี้หิวแล้วนะคะ
กรุบกริบกรุบกริบค่ะ
ตอนนี้เราจะทำ
ตอนนี้
เป็นเครปนะคะ เครป
อืม
ทำแบบนี้ต่อไป
ทุกคนว่าน่ากินไหมคะทุกคน
ถ้าใครน่ากินบอกคอมเมนต์มาใต้ล่าง
อืม
ถ้าใครน่ากินกด A นะคะเขียนคำว่า A
ใครบอกว่าไม่น่ากินก็กด B เลยค่ะ
ส่วนใหญ่ก็น่ากิน
น่ากินมากอะ
ดูดิ อยากให้กล้องดมได้มากเลยเพราะกลิ่นหมูมันหอมมากจริงๆนะ
หมู นี่ด้วยนะ
อืมหอม
หมูหมักมันดีนะคะอย่าลืมใส่ไข่นะคะลูกนึงนะคะทุกคน
นี่
ห้ามบอกใครนะคะเรายังไม่ได้บอกคุณผู้ชมเลย
เป็นสูตรอาม่าใช่ไหมสูตรอาม่า
ใช่เป็นสูตรเคล็ดลับนะคะบอกใครไม่ได้จริงๆนะคะ
อืม
ทำไม
ก็มันบอกไม่ได้ค่ะเป็นสูตรเคล็ดลับของตระกูลเราโดยเฉพาะ
อืม
พอแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอให้เกดทำเสร็จนะคะ
อ่ะ อ่ะวันนี้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินแล้ว
ค่ะ
ค่อยโพสต์ลงไปนะว่าอร่อยไม่อร่อย
เดี๋ยวถ้าทอดให้แบบป๊าเป็นคน แบบถือกล้องแล้วก็ถ่ายไปด้วยนะ
อืมเอางั้นเลย
ได้
ไม่ได้
ได
ได้ส้ิ
โทรศัพท์มันอยู่ใกล้เตานะคะ
อืม
<laughs> มันอาจจะปื้มได้
ตอนนี้เดี๋ยวฉีดแอลกอฮอล์อยู่ทั่วตัวเดี๋ยวก็นะดึมดำนะหัวตั้งเลยอ่ะโอเคงั้นเท่านี้ก่อนลูกอ่ะ
งั้นให้มามา
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
แล้วก็
Subscribe ด้วยค่ะบ๊ายค่ะ
แล้วถ้าใครบอกว่า ใครอยากทำเหมือนตามก็ไปทำได้นะคะแต่ว่ามันอาจจะเละเทะเลอะเทอะก็ได้
อย่าลืมปักตัวคายด้วยนะคะฝนจะไม่ได้ไม่ตกค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายเย้